นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์หลวงปู่มานิตถาวรมหาเถระ ผู้เป็นปฐมบูรพาจารย์ ปฐมเหตุของการเกิดขึ้นของวัดป่ามหาวีระวงศ์ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีแห่งนี้ค่ะ ในขณะนี้เชิญทุกท่านประจำเข้าเก้าอี้ของท่านได้เลยนะคะ เพราะว่าในลำดับนี้ค่ะเราก็จะได้เตรียมให้พร้อมนะคะสำรวมกายวาจาใจของเรา แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะได้ใส่บาตรนะคะ ตักบาตรพระสงฆ์ทั้ง 30 รูปนะคะ โดยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่ได้เมตตารับอาราธนามาโปรดรับบิณฑบาตเนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลวันชาตกาล 107 ปี ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์หลวงปู่มานิตถาวรมหาเถระปริญญาธรรม 9นะคะ เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในรูปที่ 11 ปฐมบูรพาจารย์ ผู้ก่อให้เกิดวัดป่ามหาวีระวงศ์แห่งนี้ด้วยค่ะ
กรุงเทพเร็วๆหน่อย
นาสาธุสาธุกับทุกๆท่านได้นะคะ
ปรับเป็นวิดีโอ
โดยเราก็จะตักบาตรใส่บาตรข้าวสวยนะคะลงในบาตรนะคะ แล้วก็ส่วนข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ก็จะวางที่ฝาบาตรนะคะ ซึ่งหลังจากใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมพร้อมเข้าสู่ในช่วงของพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย เนื่องในโอกาสวันชาตกาล 107 ปี ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์มานิตถาวรมหาเถระนะคะ ปริญญาธรรม 9 ท่านเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์รูปที่ 11 ปฐมบูรพาจารย์วัดป่ามหาวีระวงศ์ต่อเลยนะคะ ภายในอุโบสถแห่งนี้นะคะ ดังนั้นหลังจากใส่บาตรเสร็จ เราก็เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมใจให้พร้อมแล้วในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแล้ว ก็จะได้เรียนเชิญทุกท่านร่วมเข้าถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ได้ที่ศาลาหอฉัน ของวัดป่ามหาวีระวงศ์นะคะ
Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ upakamma sīlavā dassanena sampanno, Kāmesu vineyya gedhaṃ appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, paṭipuṇṇānaṃ sabbabhū cittaṃ, attā me rakkhā katā me parittā, paṭighaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Etena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, hotu supinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ sato pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena maṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā sabbasampattisiddhiyā, dānaṃ dadantu saddhāya, viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha เนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณัง
ก็มาทางไหนไปทางนั้น เออ ยังไม่ใช่ โอ้ ไม่ โอ้ ผมเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ไก่ขันนู่นน่ะ เออ
ขออนุญาตลูกศิษย์พระคุณเจ้านะครับ อย่าลืมรับของบิณฑบาต
ออกไปงานไหนผมเรียบร้อยแล้ว
ข้างอุโบสถวัดป่ามหาวีรวงศ์นะครับ ลูกศิษย์ที่มากับพระอาจารย์กายนะครับ ที่ของรับบิณฑบาตเมื่อเช้านะครับ อย่าลืมนำเครื่องเทศนะครับ ที่ใส่บาตรเมื่อเช้า